เป็นลูกผู้หญิงนอนไม่ไว้ท่าเลย ดูท่านอนที่น่ะ โอ้ย ท่านอน ลูกสาวใครเนี่ย นอนไม่อาย ไม่รู้จักอายเลยเนี่ย ลูกสาวใคร ลูกสาวใคร ลูกสาวใครนี่ ดูท่านอนลูกสาวสิเนี่ย ดูหน้าตา <laughs> เรี่ยวหมดแรง หนูไปเที่ยวกลับมาหนูแฮงค์ค่ะแม่ แม่หนูไปเที่ยวมาค่ะ หนูก็เลยแฮงค์ค่ะแม่ โอ้ย ดูท่านอนดิ หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน อยากให้เธอได้หลับฝันดี หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน อยากให้เธอได้หลับฝันดี หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน อยากให้เธอได้หลับฝันดี เฮ้ย แม่ เดี๋ยวเขานอนหนุน แม่ หมดสภาพมา หนูไปเที่ยวมา กลับดึกก็เลยลึกในซอยเปลี่ยว โดดเดี่ยวไม่มีผู้คนทางใด ยินไหมหัวใจมันหล่น ยังมีใครคนหนึ่งอย่างฉันถึงบ้านสบาย รูปหล่อกล้ามใหญ่ เอา ใครสักคน <laughs> แม่ แม่มาถ่ายหนูทำไม หนูกำลังนอนหลับสบายเลย แม่กำลังหลับสบาย เห็นไหมหมูตื่นเลยเนี่ย ท่านอน เย้ย เอ้ย เอ้ย อยากจับพุงแมว เอ้ย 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 จับพุงแมว <laughs> อยากจับพุงแมว <laughs> จับพุงแมว แมว แมว แมวนอนน่ารัก <laughs> จับพุงแมว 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 ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนคุณนาย ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนคุณนาย เอ๊ะ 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 จับพุงแมว จับพุงแมว เอ้ย มันเขี้ยวแมวดิ จับพุงแมว เอ้ย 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 จับพุงแมว เอ้ย เอ้ย จับพุงแมว เอ้ย เอ้ย จับพุงแมว เอ้ย เอ้ย จับพุงแมว เอ้ย แมวน่ารัก เอ้ย แมวน่ารัก เจ้านอน เอ้ย เจ้านอนนี่ เอ้ย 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 พุงแมว จุงแมว หนึ่งเจ้า สองเจ้า สามเจ้า สี่เจ้า เรียกพุงแมวอ่ะ เฮ้ย พุงแมวน่ารักจังเลย หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน อยากให้เธอได้หลับฝันดี หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน อยากให้เธอได้หลับฝันดี ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่ๆ ทุกคน หนูมาบอกฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ มันเขี้ยวแมว มันเขี้ยวแมวน่ารักจุบุจิบิ